โอ้ตัวใหญ่ด้วย อู้ บิ๊กเลย บิ๊ก
มาค่ะเพื่อนๆแอนพาเพื่อนๆมาตะลุยตกปลากันต่อที่บ้านทองตมใหญ่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรกันค่ะ ที่นี่บอกเลยว่ามาทีไรไม่เคยทำให้พวกเราต้องผิดหวังกันเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันที่น้ำดีปลาเข้าเยอะมากๆปลาทรายตัวใหญ่ๆอวบๆอ้วนๆกันเลยค่ะ งานนี้บอกเลยว่าทั้งสนุกวัดกันมันมือแถมบรรยากาศก็ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆหวานแล้วก็ลุยตกปลากันที่บ้านทองตมใหญ่กับพวกเราไปด้วยกันเลย ช่วงเช้าพวกเราก็ไปตกปลากันที่หมู่บ้านชาวประมงถุงตะโกพอมาช่วงบ่ายพวกเราก็มาตกกันที่นี่ค่ะ มาถึงก็ไม่ผิดหวังเลยกับเพื่อนๆพี่ดุนก็ได้ปลาเลย ที่เพื่อนเพื่อนเห็นนี่ก็คือปลากระทงค่ะ ส่วนแม่ก็เริ่มตกปลาพอวางเบ็ดถึงก็ได้ทันทีเลยค่ะเพื่อนๆตัวแรกของแม่ก็เป็นปลาทรายค่ะ ปลาทรายตัวอ้วนอ้วนอวบอวบเลยค่ะเพื่อนๆแม่บอกว่าวันนี้ดูแล้วปลาทรายเข้าแน่นอนพวกเราก็ไม่รอช้าเลยค่ะวัดกันคนละคันสองคันเหยื่อที่พวกเราใช้ตกปลาก็เป็นเหยื่อกุ้งเหมือนเดิมเลยค่ะตกปลาทรายต้องใช้เหยื่อกุ้งใหม่ๆที่สดๆเท่านั้นนะคะปลาถึงจะกินดี ปลาทรายเวลาเขาเข้ามาเขาก็จะเข้ามาเป็นฝูงแล้วก็จะกินเหยื่อไวมากๆแค่รู้สึกว่าเอ็นสะดุดนิดหน่อยก็สามารถตวัดคันได้เลยค่ะ นี่ไงคะได้ปลาทรายมาจริง ๆ ด้วย ตกปลาทรายรอบนี้ปลาตัวใหญ่ๆอ้วนๆไม่ผิดหวังเลยค่ะเพื่อนๆตอนที่แอนตกปลานี่ก็คือปลากินเบ็ดแทบทุกไม้เลยค่ะเพื่อนๆพอย่อนถึงนี่ก็คือเอ็นกระตุกเลย ถ้าคนตกชำนาญนี่บอกเลยว่าได้ปลาเยอะแน่นอนค่ะ นี่ไงคะได้ปลามาอีกแล้วกับเพื่อนๆมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวใหญ่หรือเปล่า ปลาทรายตัวอ้วนๆใหญ่ๆเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะเพื่อนๆตกปลาทรายตัวใหญ่ๆแบบนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆ ที่บ้านทองต้มใหญ่นี่เป็นที่นิยมของนักตกปลาแล้วก็นักท่องเที่ยวมากๆค่ะ ยิ่งช่วงที่มึกเข้านี่คนเต็มสะพานเลยค่ะ มาตกปลาที่นี่นอกจากจะได้ปลาติดไม้ติดมือ ก็ยังได้หนังชมวิวชมบรรยากาศสวยๆวิวสวยๆสุดอากาศบริสุทธิ์ความสุขแบบนี้บอกเลยว่าหาซื้อไม่ได้จริงๆค่ะเพื่อนๆเพื่อนเพื่อนคนไหนได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดชุมพรแล้วก็ชอบกิจกรรมตกปลาแบบนี้ แอนแนะนำที่นี่ให้เป็นทางเลือกของเพื่อนๆเลยค่ะ บอกเลยว่ามานี่ประทับใจแน่นอน ประทับใจไม่ประทับใจก็ดูแม่สิคะได้ปลามาอีกแล้ว แม่สงสัยกลัวเพื่อนๆจะไม่เชื่อว่าที่นี่มีปลาค่ะ และนี่ก็คือผลงานของหนึ่งวันกับสองไม้ของพวกเราวันนี้ค่ะ เต็มทั้งเต็มทั้งเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆปลาทรายแบบตัวอ้วนๆอวบๆตัวใหญ่ๆเลย เห็นแบบนี้ก็ต้องจัดเมนูเด็ดกันอีกแล้ว ภารกิจตกปลาทรายของพวกเราวันนี้สำเร็จค่ะเพื่อนๆได้วัตถุดิบเด็ดๆสดๆห้าเองกับมือแบบนี้ ก็ต้องจัดเมนูเด็ดๆไว้เพื่อนๆแน่นอน ไว้เพื่อนๆรอชมกันด้วยนะคะ